สวัสดีครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดสูงเม่นนะครับ วัดสูงเม่นตั้งอยู่ที่ถนนยันตรกิจโกศล ตำบลสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่นะครับ วัดสูงเม่นถือเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่เรานะครับ วัดสูงเม่นเนี่ยนะครับ มีอายุไม่ต่ำกว่า สามร้อย ปีมาแล้วนะครับ ในตำนานเล่าว่าวัดสูงเม่นหรือชื่อในคัมภีร์ธรรมชื่อว่าวัดสูงเม้นแก้วกว้าง วัดนี้เคยมีพื้นที่กว้างขวางนะครับ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทั้งเจ้าเมืองทั้งเจ้าผู้ครองนคร เจ้าราชวงศ์ต่างๆ ในล้านนาและล้านช้าง ต่างก็เคยมานมัสการคัมภีร์ธรรมพระไตรปิฎกณวัดสูงเม่นแห่งนี้นะครับ วัดสูงเม่นแห่งนี้นะครับ เป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และยังเป็นแหล่งศึกษาเล่าเรียนของชาวล้านนานะครับ มีวิชาทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ครูบาทั้งหลายตลอดถึงบัณฑิตนักปราชญ์และบรรพชิตในล้านนาหลายๆท่านนะครับ เคยมาศึกษาจารอักขระธรรมพระไตรปิฎกณวัดแห่งนี้นะครับ สถานที่สำคัญภายในวัดสูงเม่นเนี่ยนะครับ ก็จะมีพระอุโบสถ ซึ่งเป็นศิลปะแบบล้านนานะครับ มีโครงสร้างแบบล้านนาพื้นเมือง ลวดลายล้านนาพื้นเมือง ผสมผสานศิลปะพม่านะครับ มีเสาทั้งหมด สิบหก ต้น ลงรักสีดำ สีเขียว วาดลวดลายเถาวัลย์เป็นสีทองนะครับ เสาแต่ละต้นก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันไปนะครับ เพดานก็งดงามด้วยลวดลายแบบพม่า มีสลักเป็นลาย สิบสอง นักษัตรด้วยนะครับ หลังคามุงกระเบื้องดินเผา หน้าบันสลักเป็นรูปนาสีเกี้ยว ในพระอุโบสถก็จะมีพระประธานคือหลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และด้านหลังก็จะมีเจดีย์ทรงหกเหลี่ยม บรรจุพระบรมธาตุและสารีริกธาตุครูบากันอัญวาสีมหาเถรได้นำมาจากประเทศพม่าเมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบสาม นู่นนะครับ ใกล้ๆกับพระอุโบสถเนี่ยนะครับ ก็จะมีหอพระไตรปิฎกอักขระภาษาล้านนานะครับ ประดับด้วยปูนปั้นโดยรอบอย่างงดงาม ที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่จัดเก็บพระคัมภีร์พระไตรปิฎกใบลาน อักษรล้านนา เป็นสถานที่เวียนธรรม สถานที่เก็บคัมภีร์ใบลานตรงนี้นะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีนะครับ ทรงเป็นประธานอัญเชิญคัมภีร์ใบลานมาเก็บไว้ในตู้ธรรมลายทอง และเป็นห้องสมุดธรรมะ มีห้องปฏิบัติธรรม และอีกหลายอย่างนะครับ ประเพณีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของวัดสูงเม่นเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าประเพณีตากธรรมตานข้าวใหม่ หิงไฟพระเจ้านะครับ ปกติก็จะจัดขึ้นประมาณเดือนมกราของทุกปีนะครับ การตากธรรมก็คือการนำเอาคัมภีร์ธรรมะใบลานที่เก็บรักษาไว้ในหอไตรเนี่ยครับ ออกมาตากแดดเพื่อไล่ความชื้น การตานข้าวใหม่ก็คือการทำบุญหลังฤดูการเก็บเกี่ยว หากเราได้มาเที่ยวที่วัดสูงเม่นเนี่ยนะครับ ที่จะพลาดไม่ได้ก็คือต้องมากราบหลวงพ่อครูบามหาเถรด้วยนะครับ เพราะครูบามหาเถรถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดสูงเม่นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอินทรวิชัยราชา ซึ่งเป็นผู้ครองนครแพร่สมัยก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้เที่ยวชมกันทั่วบริเวณวัดแล้วนะครับ วันนี้เรายังได้มีโอกาสมาเวียนธรรมกันในหอธรรมแห่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกก็โปรดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ